ตามรอยวิถีกรุง
สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการตามรอยวิถีกรุง หากเอ่ยชื่อของถนนเก่าแก่ที่อยู่คู่บ้านคู่เมืองกับกรุงเทพมหานครหรือว่าบางกอก ย่อมต้องมีชื่อของถนนราชดำเนินและถนนเจริญกรุงอย่างแน่นอนครับ เพราะว่าถนนทั้งสองเส้นนั้นเรียกได้ว่าถูกสร้างขึ้นมาพร้อมกับการก่อตั้งเมืองกรุงเทพมหานครเลยทีเดียว และนอกเหนือจากนี้ถนนทั้งสองเส้นนั้นยังเป็นหน้าเป็นตาให้กับบ้านเมืองและมีประวัติศาสตร์ที่เกิดขึ้นมากมายผ่านถนนทั้งสองเส้นนี้ครับ ในวันนี้ครับ รายการตามรอยวิถีกรุงจะพาคุณผู้ชมไปดูกับความเป็นมาประวัติศาสตร์ต่างๆที่น่าสนใจของถนนทั้งสองเส้นครับ จะเป็นอย่างไรนั้นมาติดตามชมกันครับ ขอเสนอตอน ถนนสายประวัติศาสตร์จากราชดำเนินสู่เจริญกรุง
ถนนราชดำเนิน ในสมัยพระพุทธเจ้าหลวง พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 นายแพทย์ประจำพระองค์ได้กราบบังคมทูลว่า ในพระบรมมหาราชวัง ซึ่งเป็นพระราชนิเวศที่ประทับมาแต่เดิม สร้างมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 1 กระทั่งถึงสมัยพระพุทธเจ้าหลวง มีผู้คนทั้งฝ่ายหน้าฝ่ายในเพิ่มขึ้นมากมาย ทำให้มีการสร้างอาคารต่างๆเพิ่มขึ้น รวมทั้งต่อเติมอาคารเก่า จนทำให้พระบรมมหาราชวังคับแคบ ลมถ่ายเทไม่สะดวก ไม่ถูกสุขลักษณะ ทำให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ตลอดทั้งพระบรมวงศานุวงศ์ทรงพระประชวรกันเสมอ เมื่อพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 5 เสด็จกลับจากประพาสยุโรปครั้งที่ 1 ในปีพุทธศักราช 2440 ทรงเห็นว่า กษัตริย์ในยุโรปมักจะมีที่ประทับอันมีสวนกว้างใหญ่ล้อมรอบ มีความงดงามของต้นไม้ใบหญ้า อากาศปลอดโปร่ง จึงโปรดให้มีการขยายพระนครไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือในปีพุทธศักราช 2441 โปรดให้ซื้อที่ตอนชายทุ่งนาระหว่างคลองผดุงกรุงเกษมจนถึงคลองสามเสน แล้วโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างพลับพลาขึ้น เป็นที่เสด็จประทับแรมชั่วคราว และพระราชทานนามว่าสวนดุสิต ต่อมาเมื่อมีการสร้างพระที่นั่งขึ้นอย่างถาวร และพระองค์เสด็จพระราชดำเนินมาประทับบ่อยครั้ง จึงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สวนดุสิตเป็นพระราชนิเวศแห่งใหม่ และพระราชทานนามว่า วังสวนดุสิต และเมื่อได้สร้างพระที่นั่งต่างๆขึ้น เพื่อใช้ประกอบพระราชพิธีได้เช่นเดียวกับพระบรมมหาราชวัง จึงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ประกาศเปลี่ยนนามเป็นพระราชวังสวนดุสิต จนกระทั่งรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 6 โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เรียกพระราชวังสวนดุสิตว่าพระราชวังดุสิต ในปีพุทธศักราช 2442 พระพุทธเจ้าหลวงรัชกาลที่ 5 โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างถนนราชดำเนิน เพื่อเป็นที่เสด็จพระราชดำเนิน ระหว่างพระบรมมหาราชวังกับพระราชวังดุสิต เพื่อความสง่างามของบ้านเมือง และเพื่อให้ประชาชนได้ไว้เดินเที่ยวพักผ่อน แบ่งออกเป็น3ช่วง คือถนนราชดำเนินใน ถนนราชดำเนินกลาง และถนนราชดำเนินนอก ตัดข้ามคูเมืองทั้ง3ชั้น มีสะพานข้ามคือ สะพานผ่านพิภพลีลา สะพานผ่านฟ้าลีลาศ และสะพานมัฆวานรังสรรค์ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระพุทธเจ้าหลวงรัชกาลที่ 5 จึงทรงมีพระราชประสงค์ให้สร้างถนนราชดำเนินให้กว้างที่สุด โดยให้สองฟากถนนเป็นที่ตั้งของวัง และสถานที่ราชการใหญ่ๆ โดยมิให้สร้างตึกแถวหรือลานเล็กๆ ที่ซึ่งจะทำให้กลายเป็นย่านการค้า โดยในชั้นแรกนั้นมีพระราชดำริว่า เมื่อสร้างถนนที่ตำบลบ้านพานถม จะต้องรื้อป้อมหักกำลังดัสกร น่าจะรักษาชื่อป้อมไว้ใช้เป็นชื่อถนน แต่จะเรียกว่าถนนหักกำลังดัสกร ก็ดูแปลไม่ได้ความกันกับถนน แต่พักเอาไว้ตรองทีหนึ่ง ควรจะต้องตั้งชื่อให้ทันก่อนตัดถนน สาเหตุของการตัดถนน เนื่องจากมีพระราชดำริว่า ท้องที่ตำบลบ้านพานถม ถึงท้องที่ตำบลป้อมหักกำลังดัสกร เป็นที่เรือกสวนเปลี่ยว อยู่ระหว่างถนนพฤกธิบาท ปัจจุบันคือถนนนครสวรรค์กับถนนสามเสน ยังไม่เป็นที่สมบูรณ์ทันเสมอท้องที่ตำบลอื่น เพราะยังไม่มีถนนหลวงที่จะทำให้ประชาชนทำการค้าขายสะดวกขึ้น จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างถนนขึ้น โดยตัดตั้งแต่ปลายถนนพระสุเมรุ ข้ามคลองรอบกรุงที่ตำบลบ้านพานถม ตรงไปยังป้อมหักกำลังดัสกร ข้ามคลองผดุงกรุงเกษม บรรจบกับถนนเบญจมาศ ปัจจุบันคือส่วนหนึ่งของถนนราชดำเนินนอก และได้ทรงพระราชทานนามแก่ถนนสายนี้ว่า ถนนราชดำเนิน เช่นเดียวกับถนนควีนวอล์กในกรีนพาร์คที่กรุงลอนดอน ประเทศอังกฤษ ซึ่งถนนราชดำเนินได้แบ่งออกเป็น 3 ช่วง อันได้แก่ ช่วงแรกมีระยะทางตั้งแต่ปลายถนนหน้าพระลาน มุมกำแพงพระบรมมหาราชวัง ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ เลียบสนามหลวงด้านทิศตะวันออก ขึ้นไปทางทิศเหนือจนถึงสะพานผ่านพิภพลีลา อยู่ภายในเกาะเมืองชั้นใน เรียกว่าถนนราชดำเนินใน ช่วงที่ 2 ถนนราชดำเนิน มีระยะทางตั้งแต่สะพานผ่านพิภพลีลา ไปทางทิศตะวันออก ผ่านสี่แยกคอกวัว อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย และป้อมมหากาฬ สิ้นสุดที่สะพานผ่านฟ้าลีลาศ อยู่ในบริเวณเกาะเมืองชั้นนอก เรียกว่าถนนราชดำเนินกลาง และช่วงที่ 3 มีระยะทางตั้งแต่สะพานผ่านฟ้าลีลาศไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ในท้องที่แขวงบ้านพานถม ตัดกับถนนวิสุทธิกษัตริย์ สี่แยกจปร.เข้าสู่ท้องที่แขวงบางขุนพรหม ตัดกับถนนกรุงเกษม สี่แยกมัฆวานรังสรรค์ จากนั้นตัดกับถนนพิษณุโลก สี่แยกสวนมิสกวัน มุ่งไปทางทิศเดิม จนถึงถนนศรีอยุธยา สี่แยกหน้าลานพระบรมรูปทรงม้า อยู่ในบริเวณนอกเกาะเมือง จนถึงพระราชวังดุสิต ด้านหน้าพระที่นั่งอนันตสมาคม เราเรียกว่าถนนราชดำเนินนอก ในส่วนของถนนราชดำเนินนอกนั้น รัชกาลที่ 5 ได้จำลองแบบมาจากเดอะมอลล์ ซึ่งเป็นถนนที่มุ่งเข้าสู่พระราชวังเบกกิงแฮม ในกรุงลอนดอน ประเทศอังกฤษ พระองค์จึงได้สร้างพระที่นั่งอนันตสมาคม เพื่อรับปลายถนนด้านหนึ่ง เช่นเดียวกับพระราชวังเบกกิงแฮม แต่สร้างเป็นแบบอาคารรัฐสภาของอเมริกา ทั้งถนนเดอะมอลล์และถนนราชดำเนินนอกเป็นแบบบูเลวาร์ คือที่แนวกลางถนนที่รถสวนกันนั้น จะไม่มีเครื่องแบ่งถนนเป็นสองส่วน ปีกทั้งสองข้างทำเป็นเกาะและปลูกต้นไม้ไว้ตลอดแนวถนน เมื่อประมาณ 70-80 ปีที่ผ่านมา เริ่มมีการสร้างอาคารรูปทรงสมัยใหม่ ตลอดสองข้างทางของถนนราชดำเนินกลาง ตั้งแต่สะพานผ่านพิภพลีลา จนถึงสะพานผ่านฟ้าลีลาศ และกลายเป็นแหล่งบันเทิงแห่งเดียวของกรุงเทพ ในสมัยเมื่อ 60-80 ปีก่อน กล่าวคือ มีโรงภาพยนตร์ โรงแรม สถานที่เต้นรำ ร้านอาหาร และสถานที่ต่างๆมากมาย มาอยู่รวมกันที่นี่ จนอาจเรียกได้ว่าเป็นชองเซลิเซ่ของกรุงเทพก็เป็นได้ ต่อมาเมื่อกรุงเทพมีความเจริญขึ้น ย่านความบันเทิงของกรุงเทพจึงมีอยู่ทั่วในทุกพื้นที่ ทำให้แหล่งบันเทิงบนถนนสายนี้หมดความสำคัญไปโดยปริยาย ต่อมาภายหลังทางราชการมีความเห็นว่าโรงภาพยนตร์ศาลาเฉลิมไทย ซึ่งตั้งอยู่บนหัวถนนราชดำเนินกลางทางทิศใต้ ซึ่งเปิดดำเนินการมากว่า 30 ปี ตั้งอยู่ในที่ที่ไม่เหมาะสม เพราะไปบดบังทัศนียภาพของปราสาทโลหะ และวัดราชนัดดาที่รัชกาลที่ 3 เป็นผู้สร้างไว้ จึงได้รื้อโรงภาพยนตร์ดังกล่าวทิ้ง และได้จัดสร้างเป็นพลับพลาถาวร เพื่อใช้เป็นสถานที่จัดพิธีต้อนรับแขกบ้านแขกเมือง และผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร จะเป็นผู้มอบกุญแจเมืองในพิธีนั้น ศาลาเฉลิมไทย ถูกรื้อทำลายเมื่อปีพุทธศักราช 2532 ปัจจุบันคือลานเจษฎาบดินทร์ ถนนราชดำเนินเป็นถนนที่มีความสำคัญ โดยเฉพาะอย่างยิ่งประวัติศาสตร์การเมืองไทย เพราะเป็นเสมือนสัญลักษณ์ของประชาธิปไตย โดยจะถูกใช้เป็นสถานที่ชุมนุมทางการเมือง ในช่วงวิกฤตการณ์ของประเทศหลายต่อหลายครั้ง บางครั้งจุดเปลี่ยนทางการเมืองไทยก็เริ่มต้นที่ถนนสายนี้ ถนนราชดำเนิน หลังจากนั้นเกิดเหตุการณ์พฤษภาทมิฬ เป็นเหตุการณ์ที่ประชาชนเคลื่อนไหวประท้วงรัฐบาล ที่มีพลเอกสุจินดาคราประยูรเป็นนายกรัฐมนตรี และต่อต้านการสืบทอดอำนาจของคณะรักษาความสงบเรียบร้อยแห่งชาติ หรือรสช.เกิดขึ้นในเดือนพฤษภาคม ปีพุทธศักราช 2535 ซึ่งเป็นการรัฐประหารรัฐบาลพลเอกชาติชายชุณหวัณ เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช 2534 อันนำไปสู่เหตุการณ์ปราบปรามและปะทะกัน ระหว่างเจ้าหน้าที่ตำรวจและทหาร กับประชาชนผู้ชุมนุม มีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บเป็นจำนวนมาก